สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้วันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าอธิษฐานด้วยทิศทาง ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หก อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงท้าทายลูกๆของพระองค์หรือว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซู เมื่อเราอธิษฐาน เราอย่าขาดการโฟกัสหรือทิศทาง เมื่อเราอธิษฐานเราต้องมีทิศทาง ต้องโฟกัส ต้องให้คำอธิษฐานของเราและความเชื่อของเรา มุ่งตรงไปที่พระเจ้า ในสดุดีบทที่ แปดสิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ให้คุณสมจิตช่วยอ่านนะคะ
ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ขอทรงรวมใจของข้าพระองค์เป็นใจเดียวให้ยำเกรงพระนามของพระองค์
นี่คือพระวจนะคำพระเจ้านะคะ กษัตริย์ดาวิดเขาก็พูดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ขอให้พระยาเวห์เนี่ยสอนเขาในพระมรรคา เพื่อเขาจะดำเนินชีวิตด้วยความจริง ทั้งรวมจิตใจของเขาที่จะโฟกัสไปที่พระนามของพระองค์นะคะ ถ้าเราเข้าใจในความหมายนี้ก็คือว่าเราจะไม่แบ่งแยกเรากับพระองค์เราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และใจของเราก็จะจดจ่อไปที่ตรงนั้น เพราะว่านามของพระเจ้าเราต้องให้เกียรติ เราต้องรู้ว่าเราขอในนามของใคร ทั้งใจทั้งพระนามเราต้องโฟกัสไปที่พระองค์ การอธิษฐานที่เราโฟกัสและให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจในสิ่งที่เราอธิษฐาน ก็จะเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักมันจะทำให้คำอธิษฐานของเรามีน้ำหนักแล้วก็มีพลังอย่างไม่ธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆก็เสียเวลาอธิษฐานแล้ว ก็อย่าให้อธิษฐานขอไปที เดี๋ยวจะพูดอย่างชัดเจนก็คือว่าขอให้เราเชื่อด้วย ขอให้เราที่จะรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน เราต้องเจาะจงแล้วก็ชัดเจน ถ้าเราไม่ชัดเจน พระเจ้าก็ก็รอเราอยู่ว่าเราจะชัดเจนเรื่องอะไร เราจะยังไงแบบไหนอย่างไร ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวเอาเท่านั้น เดี๋ยวเอาเท่านี้ เดี๋ยวเอาอันนั้น เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ ถ้าคนสร้างบ้านเนี่ยจะทราบดีว่าเราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา มันจะไม่เป็นบ้าน มันก็จะเป็นบาน <laughs> นะฮะ ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ งบก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ออกแบบไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราไม่มีเป้าหมายชัดเจน นะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับการขยายนะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราไม่ชัดเจนไม่เจาะจง ก็จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมีปัญหาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ขอให้เราที่จะมีความเชื่อ เราก็ขอโดยพระนามของพระเจ้า โดยพระนามพระเยซู ขอจากพระเจ้าเจาะจง แล้วก็ชัดเจน คำอธิษฐานของเราพระเจ้าจะตอบเราแน่ๆ ถ้าเราเป็นคนที่จะเรียนรู้ในการอธิษฐานเจาะจง ถ้าเราอธิษฐานขอไปที พระเจ้าก็นะคะทราบทุกสิ่ง และพระเจ้าก็รู้ว่าเราไม่ต้องการจริงๆ พระองค์ก็ไม่ตอบ หรือเราอธิษฐานไม่มีความเชื่อเจือปนเข้าไป ไม่มีพระนามที่เขาเรียกว่าเบิก อย่าลืมนะคะว่าพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของทุกสิ่ง เราต้องขอโดยนามพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะสามารถที่จะปลดปล่อยหรือตอบคำอธิษฐานที่เราขอได้ เพราะว่ามารซาตานเนี่ยขัดขวางสิ่งที่เราขอด้วยนะคะ เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเจาะจงแล้วก็ขอโดยพระนามพระเยซู เพราะว่ามารซาตานจะกลัวพระนามของพระเยซูนะคะ มันจะขัดขวางคำตอบเราไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะบัญชาการ แล้วก็ส่วนเราเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยตั้งอกตั้งใจที่จะอธิษฐานจดจ่อโฟกัสไปที่พระเจ้า แล้วก็มีความเชื่อด้วย เราก็จะได้รับคำตอบ สิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือให้เราสำแดงความเชื่อของเราอย่างเจาะจง ความเชื่อทำให้เราเป็นผู้ครอบครอง พูดอีกรอบหนึ่ง ความเชื่อทำให้เราเป็นผู้ครอบครอง บางทีโอ้ไม่รู้เราจะเอาอะไร เราไม่เจาะจง อะไรเข้ามาก็วิ่งชนหมด พระเจ้าต้องการให้เรานั่งคิดดีๆ จะทำอะไรก่อน รับนิมิตจากพระเจ้าแล้วก็ต้องจดจ่อที่นิมิต ไม่ใช่คนนั้นคนนี้มาชวนเรา พระเจ้าไม่ต้องการให้เราตามกระแส เราต้องตามพระวิญญาณ เราต้องตามนิมิตที่พระเจ้าให้กับเรา เมื่อเราชัดเจน อย่าหวั่นไหว เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสำแดง แล้วก็เจาะจง แม้ว่ามันจะยากลำบาก แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นมาจากพระเจ้า มันจะต้องสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะมีก็คือเราจะต้องมีความเชื่อทุกครั้งที่เราอธิษฐาน ทุกครั้งที่เราทูลขอต่อพระเจ้า เพราะความเชื่อจะทำให้เราครอบครองในสิ่งที่เราอธิษฐาน ในสิ่งที่เราขอ ในสิ่งที่เราต้องการ ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับและเราเองก็ต้องการ เราต้องใช้ความเชื่อในจุดนั้น โฟกัสไปตรงนั้น เมื่อเราทำการหรือว่ายื่นคำขอร้องต่อพระนามของพระเจ้าอย่างชัดเจน และเราก็วางใจในพระเจ้า แล้วก็ใช้ความเชื่อไปตรงนั้น แล้วก็ชื่นชมยินดี แล้วก็ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นจะต้องสำเร็จ ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งเหล่านั้นความเชื่อสำคัญนะคะความเชื่อทำให้เราครอบครองสิ่งใหญ่ได้ครอบครองสิ่งที่เราอธิษฐานได้ ถ้าเราไม่เชื่อก็อย่าอธิษฐานเลย <laughs> ก็จะพูดตรงๆนะคะแต่ถ้าเราเชื่ออธิษฐานเพราะว่าก่อนที่เราจะอธิษฐานเนี่ยเราเป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าใช่ไหมและพระเจ้าก็เปิดเผยสำแดงให้นิมิตพระเจ้าจะใส่แรงปรารถนาพระเจ้าจะใส่เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อสิ่งที่พระเจ้าจะทำหรือว่าแผนการแผนงานของพระเจ้าที่จะให้เราทำในชีวิตของเราพระเจ้าจะใส่แรงปรารถนาก่อนและหลังจากนั้นเราก็มีความเชื่อและเราก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าสำแดง และเราก็จะโฟกัสไปที่ที่ตรงนั้นก็เรียกว่าอธิษฐานด้วยทิศทางที่พระเจ้าได้ทรงให้เราได้เห็นนิมิตพระเจ้าใส่แรงปรารถนาใส่ความต้องการและพระเจ้าจะคอนเนคหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อนิมิตนั้นจะสำเร็จเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คืออธิษฐานด้วยความเชื่ออย่ากระวนกระวาย นะคะเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะตอบเราเองเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะอวยพร ทำทุกสิ่งด้วยความเชื่อเพื่อการครอบครองจะมา อธิษฐานโดยความเชื่อและเราจะกลายเป็นผู้ที่จะได้รับคำตอบนะคะวันนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะไม่ว่าจะเป็นพระคำของพระเจ้า ที่บอกกับเราว่าสิ่งใดที่พวกท่านขอเราจะทำสิ่งนั้นว่าเราเป็นคนแน่นอนมั่นคงนะไม่เป๋ไปเป๋มาขึ้นขึ้นลงลงความเชื่อเราก็ชัดเจนสิ่งที่เราขอก็ชัดเจนนี่คือทิศทางที่พระเจ้าพอพระทัย นะพระองค์ก็จะตรวจสอบความเชื่อของเราพระเจ้าก็จะตรวจสอบความปรารถนาหรือความต้องการว่าเราจะแน่นอนไหมบางคนนะคะเมื่อเจอปัญหาเขาจะทิ้งเลย เขาจะไม่สนใจว่าพระเจ้าจะทำอะไรผ่านที่เราเคยขอบางคนขอไปแล้วลืมเพราะฉะนั้นเราต้องบันทึกเจาะจงด้วยว่าพระเจ้าสำแดงนิมิตว่าพระองค์จะให้เราทำอะไรและเมื่อเราได้รับนิมิตเราก็ขอในสิ่งที่เป็นนิมิตของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะตอบเราต้องเจาะจงต้องชัดเจนบางคนเห็นพระเจ้าสำแดงสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งเพราะว่าเราไม่รอคอยแล้วก็ไม่เชื่อต่อไม่เชื่ออย่างต่อเนื่องบางทีเราจะทำอะไรถ้าเราเจอปัญหาหลายคนก็วางมือลามือลาไม้ลาเห็ดแต่ถ้าบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นมาจากพระเจ้าเมื่อเราตัดสินใจเชื่อนะคะแล้วก็ตัดสินใจลงมือกระทำก็จงเชื่อต่อไปเพื่อความสำเร็จเพื่อเราจะครอบครองนะคะไม่มีอะไรที่ไม่มีปัญหาไม่มีสิ่งใดที่เราลงมือปฏิบัติแม้ว่าเราจะมีนิมิตแม้ว่าเราจะมีความเชื่อสิ่งเหล่านั้นก็ยังมีปัญหาอยู่ดีแต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นนิมิตที่พระเจ้าให้เราทำเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะให้มันเกิดขึ้นเราต้องเชื่อเอาด้วย เราจะครอบครองเราจะรับมรดกเราจะได้รับพระพรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะคะจริงอยู่พระเจ้าสัญญากับชนชาติอิสราเอลว่าจะให้ครอบครองแผ่นดินคานาอันเป็นแผ่นดินน้ำผึ้งและน้ำนมแต่ถามว่าเขาได้เลยทันทีไหม ยังไม่ได้พระเจ้าสัญญาบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกของพระเจ้าพระเจ้าก็สัญญาเมื่อเราอ่านพระคำบอกว่าเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงแต่หลายครั้งเราไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะหนึ่งขาดความเชื่อสองไม่เชื่ออย่างต่อเนื่อง ไม่อดทนไม่รอคอย นะเมื่อเจอปัญหาก็วางเลย วางนิมิตวางความเชื่อวางทุกสิ่งแล้วก็บางคนมากไปกว่านั้นทำประชดหนีไปทำบาปหลงหายหลงผิด แล้วก็มาโวยวายว่าพระเจ้าหลอกลวง เราต้องเช็คแล้วก็ตรวจสอบสมรรถภาพในเรื่องความเชื่อของเราให้ดี ยังไงพระเจ้าก็ทำอยู่แล้วทุกครั้งที่พระเจ้าพูดอะไรกับฉันฉันค่อนข้างจะมั่นใจ ฉันค่อนข้างจะแน่ใจเมื่อแน่ใจก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่เจอปัญหาในสิ่งที่พระเจ้าให้ฉันเห็นที่เราจะทำ เราก็ต้องเชื่อต่อไปถ้าเราบอกว่าพระเจ้าให้เราทำพระเจ้าให้นิมิตกับเราพระเจ้าให้ความเชื่อกับเราด้วยเราจำเป็นจะต้องจดจ่อโฟกัสทิศทางที่พระเจ้าให้เราจดจ่ออย่างชัดเจน ไม่ใช่อธิษฐานขอไปทีลงทุนมาอดอาหารแต่ก็เราไม่ชัดเจนหรือคริสตจักรไม่ได้ใส่ใจสนใจเรื่องการอธิษฐานที่มีทิศทางโฟกัสนิมิตของคริสตจักรนิมิตส่วนรวมนิมิตส่วนตัวของพี่น้องก็ต้องมีก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะอย่าท้ออย่าถอยขอให้เราเนี่ยนะคะเชื่อต่อไปอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนเห็นไหมมีการอธิษฐานด้วยแล้วก็มีการวิงวอนถ้าเราบอกว่าสิ่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าวิงวอนต่อไปเชื่ออย่างต่อเนื่องพร้อมกับขอบพระคุณด้วยถ้ายังไม่ได้รับคำตอบฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องหนักแน่นมั่นคงในสิ่งที่เราอธิษฐานแบบมีทิศทางหรือเจาะจงโฟกัสสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราขอจะปรากฏขึ้น ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสี่และนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็จะทรงฟังแน่นอนพระประสงค์ของพระเจ้าก็มีด้วยนะคะถ้าเราขอผิดพระเจ้าก็จะไม่ตอบเราพระเจ้าจะตอบเมื่อเราขอถูกต้องด้วย และถ้าคนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าจะไม่ขอเพื่อกิเลสตัณหาไม่ขอให้เราทำบาปสำเร็จแต่เราจะขอสิ่งที่เป็นพระพรเป็นน้ำพระทัยและชนชาติอิสราเอลพระเจ้าได้ทรงทานมรดกประทานนิมิตและมีพระสัญญามากมายให้กับเขาเขาก็ยังต้องต่อสู้เพื่อที่จะครอบครองไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสไปที่น้ำพระทัยพระเจ้าด้วยไม่ใช่โฟกัสไปที่ใจ ของเราปรารถนาแบบโลกแบบเนื้อหนัง พระเจ้ารู้แล้วว่าเรากำลังเผชิญอะไร แต่พระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่เราต้องการฉันชอบพระคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบที่บอกว่าพระเจ้ากระทำกิจอันยิ่งใหญ่หรือทำได้มากกว่าที่เราขอและคิดได้ บางทีเราขอแค่นี้ แต่พระเจ้าแถมให้อีก ทั้งแถมทั้งแจก <laughs> นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความเชื่อ แล้วก็มีท่าทีที่ถูกต้องเป็นคนที่ถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟัง เงื่อนไขของพระเจ้าก็คือว่าขอให้เราเชื่ออย่างต่อเนื่อง ขอให้เรามั่นคง แม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหา และเราจะไม่ได้ดำเนินชีวิตตามใจปรารถนาเนื้อหนังของเรา หรือตามโลกตามกระแสของโลกหรือทำบาป แต่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วคำอธิษฐานของท่านพระเจ้าสดับฟังแล้วถึงเวลาพระเจ้าจะตอบท่านแน่นอน ขอให้เราเชื่อ ขอให้เราที่จะอธิษฐานแบบมั่นอกมั่นใจ แล้วก็มีทิศทาง ในยอห์นบทที่ห้าข้อสิบห้า และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใด เราก็จะรู้เราได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ เราจะมีสันติสุข เมื่อเราขอสิ่งใดด้วยความเชื่อ เราจะมีสันติสุขว่าเราจะได้รับแม้ว่าจะมีปัญหามากมาย ยังไงเราก็ได้ ยังไงเราก็ชนะ เพราะว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานสำหรับคนที่มีความเชื่อ คนที่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง ไม่กระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่ทูลต่อพระเจ้า ให้พระเจ้าทราบว่าลูกต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ และลูกก็เชื่อ แล้วก็วิงวอน แล้วก็มีการขอบพระคุณ มีการรอคอยด้วยใจขอบพระคุณ ไม่ใช่รอคอยแบบบ่นนะคะ นี่คือทิศทางนะที่เราจะได้รับสิ่งที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ความเชื่อของเราสามารถได้ครอบครอง สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญา อิสราเอลหลายคนไปไม่รอด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าขณะที่เขาจะไปยึดครอง แต่เขาเต็มไปด้วยปัญหาการทดสอบการทดลอง ก็ทำให้เขาบ่นบ้าง ทำให้เขาเนี่ยทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นพระประสงค์ ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า เพราะฉะนั้นคำขอของเขาก็เลยเป็นโมฆะไม่เป็นโมฆะอย่างเดียวหลายคนก็ตายเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร เพราะวิญญาณแห่งการบ่น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะขอบพระคุณไม่ใช่บ่น บางครั้งมันไม่ได้ถูกใจเราตลอด หรือตามใจเรานะคะ พระเจ้าก็ต้องฝึกเราด้วย ต้องสร้างเราด้วย ให้เราอดทน เพราะนั้นเมื่อเราเป็นลูกที่เชื่อฟัง เป็นลูกที่ถ่อมใจ เมื่อเราขอสิ่งใดในพระนามของพระเยซู พระองค์จะตอบเรานะคะ ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อสี่ ข้อห้า ก็บอกกับเราชัดเจน ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้า การขอของเราจะไม่ผิดเพี้ยนด้วย การขอของเราจะขอถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะเราใกล้ชิดกับพระเจ้า เราจะทราบว่าอะไรเป็นน้ำพระทัย อะไรไม่เป็นน้ำพระทัย เราจะไม่ได้ขอทั่วๆไปเหมือนเด็กที่ขอบางสิ่งบางอย่างกับพ่อแม่ถ้าเด็กสี่ขวบสามขวบขอปืนมายิงเล่นอย่างเงี้ย <laughs> ขอระเบิดมาปาเล่นอย่างเงี้ย พ่อแม่ที่ฉลาดก็คงจะไม่ให้ นะคะก็จะดูวุฒิภาวะวัยวุฒิคุณวุฒิเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะขออย่างต่อเนื่องและขออย่างชัดเจนแล้วก็มีทิศทางแล้วก็เป็นแผนการแผนงานของพระเจ้าด้วยและถ้าพระเจ้าไม่ตอบคำตอบมีสองอย่างหนึ่งไม่สองใช่ yes no อันนั้นก็ตอบเหมือนกันอันไม่นี่ก็คือเขาคำตอบเหมือนกัน ก็ขอให้เราที่จะวางใจพระเจ้าว่าพระเจ้านะคะจะไม่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีแต่พระเจ้าจะให้สิ่งที่ดี บางครั้งนะคะเราขอดูเหมือนว่ามันดีแต่พอเราไปดูอีกทีเช็คอีกทีนะคะโอ้เกือบนะเนี่ยเกือบพระเจ้าตอบ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องการขอขอให้เป็นสิ่งที่เป็นพอพระทัยของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าตอบเราถึงโอ้ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าไม่ตอบตามใจเราแต่พระเจ้าตอบตามพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ได้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าต้องเติบโตด้วยต้องเข้าใจและเราได้รับบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้าแล้วเราจะไม่หลงลืมพระเจ้าและเราก็จะเป็นคนที่ครอบครองและก็สานต่อสิ่งที่เราได้รับอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นพระพรด้วย เราจะไม่เป็นคนที่ครอบครองไม่ได้ เมื่อพระเจ้าให้กับเราเราต้องครอบครองให้ได้แล้วก็มั่นคงด้วยแล้วก็เจริญขึ้นเหมือนกับที่พระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำแม้ว่าจะเจอปัญหาก็จะไม่ต่ำพระเจ้าจะมีวิธีขอเพียงให้เราเนี่ยเชื่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็มีทิศทางที่จะก้าวหน้ามีความเชื่อ จนเราครอบครอง พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราอธิษฐานแบบมีทิศทางมีทั้งใจมีทั้งวิญญาณมีทั้งความเชื่อมีทั้งพระนามของพระเจ้ามีทิศทางแล้วก็มีเรื่องที่พระเจ้าได้ทรงต้องการที่จะให้เราได้รับด้วย แน่นอนถ้าพระเจ้าประทานให้กับเราเนี่ยพระเจ้าไม่ประทานสิ่งที่ไม่ดีแต่พระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีเกินความคิดเกินความเข้าใจของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะสิ่งดีมาจากพระเจ้าเราขออาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพระเจ้าให้ เพราะฉะนั้นจงวางใจพระเจ้าเอเมนเราจะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อโดยการที่เราขอทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อและก็โฟกัสไปที่พระนามของพระเยซูและพระองค์จะทรงอวยพรเราด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะพระเจ้าเนี่ยรักเรามากกว่าที่เราคิดเมื่อเราเป็นลูกที่พ่อแม่รักเราไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมา พ่อแม่ขอข้าวกินหน่อย ทุกเช้าทุกเย็นทุกตอนเที่ยงขอข้าวกินหน่อยขอข้าวกินหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราเป็นลูกนะคะฉันก็เห็นลูกๆแต่ละคนนะคะมาจากโรงเรียนเขาก็เข้าห้องครัว มีอะไรกิน มีอยู่ในห้องครัวเขาก็จัดการเลยเขาไม่เห็นบอกว่าพ่อขอหน่อยนะขอกินข้าวเย็นนะขอกินข้าวเช้านะขอกินข้าวเที่ยงนะ พระเจ้าของเรายิ่งกว่านั้นนะคะ พระเจ้ารักเรามาก เพียงแต่ให้เราขอด้วยความเชื่อ แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ สิ่งใดที่ควรที่เราจะเจาะจง สิ่งใดที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราเราก็ทราบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าทราบว่าร่างกายของเราเจ็บปวด หรือร่างกายของเราเจ็บป่วยด้วยนะพระเจ้ารู้แล้วว่าเราปวดใจ พระเจ้ารู้แล้วว่าเรามีบิลที่ต้องจ่าย พระเจ้าทราบแล้วว่าเราต้องการหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่เพียงแต่อาหาร ไม่เพียงแต่อาหารเท่านั้นที่พระเจ้าจะให้กับเรา พระเจ้าสามารถที่จะให้สุขภาพดี พระเจ้าสามารถที่จะให้เรามีเศรษฐกิจที่ดีด้วย ขอให้เราเนี่ยติดสนิทแล้วก็มีความเชื่อ แล้วก็อย่าสงสัย อย่าโวยวายนะอย่าบ่นนะคะ จงขอบพระคุณพระเจ้า แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็วิงวอนด้วยใจขอบพระคุณ พระเจ้าทราบว่าคุณมีรายจ่ายเยอะ พระเจ้าทราบว่าคุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เรื่องสุขภาพเรื่องต่างๆนานา แต่พระองค์ต้องการให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เรามีอาวุธที่เป็นเครื่องมือนั้นก็คือพระนามของพระเยซู นะคะ เรามีความเชื่อ เราจะอาศัยความเชื่อของเราที่โฟกัสไปที่พระเยซู สิ่งเหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรา ในด้านการเงินของเรา ในด้านอื่นๆในชีวิตของเรา เราไม่ได้ขอโดยนามของเรานะคะ แต่เราขอโดยนามของพระเยซู และพระองค์ก็รักเราด้วย พระองค์ปรารถนาที่จะให้ลูกของพระองค์เนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะนั้นอย่าสงสัยในความรักของพระเจ้า อย่าสงสัยในฤทธิ์อำนาจโดยพระนามของพระเยซู เราสามารถที่จะได้รับคำตอบ นะคะ ก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะว่าในตลอดปีนี้หรือว่าการที่เราจะก้าวไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ขอให้เราไปในสภาพที่รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระนามของพระเยซู เราจะไม่ต่ำลงแต่เราจะสูงขึ้นแม้ว่าเจอปัญหาอยู่ จงตื่นขึ้นในการที่จะใช้ฤทธิเดชฤทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู เพื่อจะทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระเจ้า เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตลอดปีอยู่ในความบาป อยู่ในความเสื่อม อยู่ในความสิ้นหวังหมดกำลังใจ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราขอผิดในสิ่งที่เราดำเนินผิด พระเจ้าไม่ปรารถนาที่จะให้ลูกที่จะอยู่ในสภาพแบบนั้น ไม่ต้องการให้เราเป็นบุตรน้อยหลงหายด้วย ขอทรัพย์ไปแล้วก็ไปเป็นบุตรน้อยหลงหายไม่ใช่ แต่เราจะต้องมีพระสิริ การมีเงินการมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเราหลงหายก็ไม่แตกต่างกับบุตรน้อยหลงหายพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราครอบครอง แต่เราต้องมีพระเจ้า เราต้องเชื่อฟัง เราต้องรักพระองค์ เราต้องนะคะมีทิศทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ทั้งคำอธิษฐาน ทั้งการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อเราจะไม่เจ็บปวด เพื่อเราจะไม่ออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตในทิศทางที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าเชื่อเถอะแม้ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาวิกฤตอะไรก็แล้วแต่แม้จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บแม้จะเป็นสถานการณ์ต่างๆเมื่อเรามีพระนามของพระเยซูสิ่งเหล่านั้นก็จะออกจากชีวิตของเราได้สถานการณ์ลบๆสถานการณ์ที่แย่ๆก็จะไม่สามารถจะเอาชนะพระเยซูได้เพราะฉะนั้นให้เราโฟกัสไปที่พระนามของพระเยซูให้เราเชื่อแบบมีทิศทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเวลาเราเจอปัญหาเราก็มั่นอกมั่นใจเราก็เชื่ออย่างต่อเนื่องความเชื่อนั้นต้องอดทนด้วยต้องจ่ายราคาด้วย ถ้าอิสราเอลไม่มีความเชื่อเขาจะไม่สามารถที่จะครอบครองดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความเชื่อเราไม่มีทิศทางที่พระเจ้าทรงนำเรานะเราก็จะสเปะสปะเมื่อเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดมาการทดลองการทดสอบเกิดขึ้นเราก็จะเริ่มวางมือละเราก็จะเริ่มหงุดหงิดแล้วเราก็จะเริ่มบอกว่าโอ๊ยไม่เอาอีกแล้วเราก็เตรียมตัวหลงหายหลงผิดเราก็หลงเจินนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจขอให้เราที่จะมีทิศทางในการที่จะไปต่อนะคำอธิษฐานของเราก็มีทิศทางการดำเนินชีวิตของเราก็มีทิศทางคำตอบก็มาจากทิศทางที่ใช่ อย่าร้องไห้ จงพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อจงใช้อาวุธให้ถูกต้องจงโฟกัสไปที่พระเจ้าพึ่งพาอาศัยพระนามของพระเยซูและเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะประหลาดใจว่าสิ่งต่างๆมันเข้ามาในชีวิตของเราอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในการที่จะมีความเชื่อแล้วก็ใช้พระนามของพระเจ้านี่คือทิศทางที่จะทำให้ความเชื่อของเราประสบความสำเร็จเชื่อพระคำนี่คือวิถีชีวิตของคริสเตียนเราต้องพัฒนาตรงนี้การอธิษฐานที่มีทิศทางก็จะเกิดขึ้นความเชื่อที่มีทิศทางก็จะเกิดขึ้นและเราก็จะได้ตามที่พระเจ้าได้ทรงปรารถนาที่จะให้เราได้รับเมื่อเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อโดยการที่เรามีพระคำมีพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเมื่อเราเติบโตสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะเปลี่ยนไป เราจะเป็นคนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ใช่สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเรา ไม่ใช่สถานการณ์เปลี่ยนเราแต่เรานี่แหละจะเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดี จงใช้ความเชื่อให้ถูกต้อง จงสำแดงความเชื่อจงอธิษฐานด้วยความเชื่อจงมีทิศทางในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดและเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใดไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติจงทำทุกสิ่งในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะอวยพรปวงเจ้าข้าในการดำเนินชีวิตของเราในการใช้ความเชื่อในการอธิษฐานในการขอ พระองค์จะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระนามของพระเยซูบ่งบอกว่าเรามีความเชื่อบ่งบอกว่าเรามีทิศทางบ่งบอกว่าเราจะได้รับคำตอบและจะได้ครอบครองร่วมกับพระคริสต์และพระองค์จะให้เราทำงานร่วมกับพระองค์และเราก็จะเกิดผลดีเสมอเรายกพระนามของพระองค์เหนือการเงินเหนือการงานเหนือธุรกิจเหนือครอบครัวเหนือพระองค์จะค่ะโรคภัยไข้เจ็บเหนือโรคระบาดให้มันออกไปจากชีวิตและพระเจ้าจะให้เราโอ้พระองค์จะค่ะมีสันติสุขครอบครองร่วมกับพระนามของพระเยซูเราเชื่อว่าพระนามของพระเยซูนั้นเป็นองค์อัศจรรย์มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจเหนือนามใดๆเราขอบพระคุณพระองค์เราขอทุกสิ่งโดยพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพร
เจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพรชาโลมชาโลม
ท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ